โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมอีกครั้ง คานโตฮาน วันนี้เนี่ย ผมก็เจอปัญหาอีกแล้วนะ เติมเงินไม่เข้านะฮะ ของ iOS นะ ซึ่งเติมผ่าน iOS เนี่ย มันจะได้เติมที่ราคาถูกกว่าของ Android นะ เราไปดูนะฮะว่าของ ของที่เติมเนี่ย มันต่างกันประมาณ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะดูอย่างนี้นะ สองพันสามร้อย นะ ราคา สองพันสามร้อย เดี๋ยวผมจะกดลองกดซื้อนะ ว่ามันจะเป็นเท่าไหร่นะ นั่นแหละฮะ จาก สองพันสามร้อย เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อย ครับ มันลด มันลดไปเท่าไหร่ฮะ ลดไป สี่ร้อย นะฮะ ก็คือเราได้ส่วนลดไป สี่ร้อย แต่ก็คือมันเกิดปัญหาตรงที่ว่าเติมแล้วโดนหักเงิน แต่ของน่ะไม่เข้าตัวนะครับ แต่ผมไม่ได้เติมแพ็คนี้นะ แต่หมายถึงผมเติมแพ็คอื่นแล้วมันไม่เข้านะ มันก็จะได้ราคาลดเหมือนกัน อย่างนี้เนี่ย หกสิบเก้าบาทใช่ป่ะครับ ค่าสัปดาห์เนี่ย ลองดูนะฮะ หกสิบเก้าบาทของ Android นะ ของใน iOS มันจะเท่าไหร่นะฮะ นั่นแหละฮะ ลดไปสิบบาทนะฮะ ก็คือลดไป สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละฮะ ก็คือ iOS เนี่ย มันจะถูกกว่าของ Android ทุกอย่างเลยนะฮะ ก็คือเหมือน เหมือนมันจะมีส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่ แต่ฟังก่อนนะฮะ หนึ่ง ไอ ดี มัน หนึ่ง ไอ ดี ของเราอ่ะ มันจะล็อกบัญชี แค่สองบัญชีนะ ก็หมายความว่า ไอ ดี ของเราเนี่ย มันจะล็อก อ่า Apple ไอ ดี อ่ะ สอง ไอ ดี นะฮะ ก็คือรหัสเกมเราอะ ล็อก Apple ไอ ดี นะ ไม่ใช่ Apple ไอ ดี ล็อกรหัสเรานะ เข้าใจไหม ก็คือตัวนี้เนี่ย ผมได้สมัคร Apple ไอ ดี แรกเติมไปปุ๊บ ก็เติมได้ปกติครับ ทีนี้ผมลืมแล้วผมไปสมัคร Apple ไอ ดี ใหม่ แล้วผมก็เอา Apple ไอ ดี อันนั้นใส่บัตรเครดิต แล้วก็เติมไปนะฮะ ก็ได้ แล้วทีนี้ผมก็ลองสมัคร อ่า Apple ไอ ดี ที่สาม แล้วก็เติมปรากฏว่าโดนหักตังค์ แต่ตังค์ไม่เข้านะครับ แล้วทีนี้เนี่ย มันก็จะมี อ่า ใบเสร็จมาใช่ไหมครับ ผมก็งง เอ๊ะ ทำไมของมันไม่เข้า ผมก็เลยไปถาม จี เอ็ม ฮะ แล้ว จี เอ็ม ก็บอกว่า อ่า เกมเนี่ย ไม่รับบัญชีที่สามก็หมายถึงว่า รหัสเราเนี่ย มันจะล็อกแค่สองบัญชี Apple ไอ ดี สอง ไอ ดี แรกเท่านั้น ถ้าเติมบัญชีที่สามไม่เข้านะฮะ ถ้าเติมไม่เข้าแล้วทำไง ก็คือ Apple ทาง iOS ก็เดือดร้อนใช่ไหมคนที่เล่น iPhone อะไรอย่างเงี้ย แต่ผม แต่ผมทำคลิปใน iPad นะฮะ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมเขาเท่จังเลยอะ เฮ้ย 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 เอาเปล่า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  ย่อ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาเล่นกับผมอะ พอ <laughs> พอพอ <laughs> นอกเรื่องไปไกลแล้ว โอเคครับ ก็ทีนี้เนี่ย ผมจะมาบอกว่า เราสามารถแจ้ง refund แล้วได้ตังคืนและ ไอ ดี ไม่โดนแบนนะฮะ เป็นยังไงนั้น เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะ ปึ๊บ นั่นแหละฮะ เห็นไหมฮะ จี เอ็ม เขาจะบอกว่าแจ้ง แจ้งยอด refund ได้เลย เฉพาะ อันที่เราเติมเงินไม่เข้านะฮะ เท่านั้น ไอ ดี ถึงจะไม่โดนแบน ถึง ไอ ดี โดนแบน แล้วก็สามารถถ้า ไอ ดี โดนแบนปุ๊บ เราแจ้ง เราเติมเงินไม่เข้า แล้วเราแจ้ง refund ปุ๊บ แต่ ไอ ดี โดนแบน แล้วก็บอก จี เอ็ม ให้ปลดให้ เขาก็จะปลดให้ฟรีเลยฮะ แล้วเราก็จะได้ตังค์คืน ก็เหมือนแบบ เรา ไม่ได้ไม่เสียฮะ ถ้าโดนแบนก็เสียเวลาแค่นั้นนะฮะ ก็เนี่ยแหละฮะ ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ ถ้า ผมคิดว่าคลิป นี้จะน่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆมากเลยนะฮะ เห็นในกลุ่มเขาเคยโพสต์อยู่นะฮะว่าเติมเงินไม่เข้าเสียเงินฟรีอะไรเงี้ย ถ้า ถ้า ถ้ายอดนั้น ถ้ายอดนั้น เติม ตั้งแต่วันที่เติมอะถึงวันเนี้ยยังไม่ถึงสามเดือนนะฮะ สามารถแจ้ง refund ได้นะฮะ ถ้าสมมติใครแจ้ง refund ไม่ได้เนี่ย บอกผมได้นะ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีแจ้ง refund แบบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะ แต่แค่เสียเวลาคุยกับทางพนักงานแค่นั้นเองนะฮะ ไม่ใช่พนักงานของเกม One Punch Man นะฮะ แต่เป็นพนักงานของ Apple ไอ ดี นะฮะ ไหนๆก็มาแล้วไปตีคนสักหน่อยนะ พูดมากเจ็บคอ คนนี้แล้วกันนะ อันดับที่สาม พลังผมล้านสาม ของเขาล้านสี่แปดหมื่นนะ เกือบล้านห้านะฮะ เดี๋ยวผมจะตบให้ดูเลย พูดมากเจ็บคอ ไป เด็ก เด็กเปรตอีกแล้ว คอสมากิ เอ๊ะอะตอม ไปมั่วบอลทองเลยเออ แล้วก็ทัตสึมากิ ก็คือผมไปปรับของให้ บอลทองมันเร็วกว่าทัตสึมากินะ ดูอะตอมผมปาดไปแปดแสนนะ ที่จริงเนี่ยอะตอมผมเนี่ยปาดได้เป็นล้านเลยอะ เคยสูงสุดล้านสามนะฮะ ก็คือ เพราะมันมีดาบสามดาวนะฮะ มันก็เลยปาดล้านสามนะ โอเคฮะ ชนะแบบชิวๆนะฮะ พลังล้านสาม ชนะพลังเกือบล้านห้านะ โอ้พูดมากเจ็บคอ พลังล้านสาม เอ้า เฮ้ย นี่เขาเอาตัวหลอกมาวะ โหว่าจะตบพลังล้านเจ็ดสักหน่อย เหมือนเก่งเลย ตบพลังล้านหกไป พูดมากเจ็บคอ อย่าดูนะฮะ พลังล้านสามตบพลังล้าน หกเกือบล้านเจ็ด เป็นไง ต่อผมต่อให้เขาเป็นไง ต่อให้ เปิดมาก่อนเลย เดี๋ยวตอมผมปาดทีเดียวหายหกนะฮะ เฮ้ย อย่าไปหยอง เฮ้ย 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 ฮัลโหลครับ เจมส์ครับ ผมเจอโปรครับ ครับ เนี่ยครับ ที่ผมสู้เมื่อกี้เลยครับ ครับ ฝากด้วยนะฮะ
มึงโรคจิตแล้วไอ้หน้า
And how careless we could be. And how careless we could be.